วันนี้จะมาทำ spaghetti cream ไข่กุ้งกัน นี่คือวัตถุดิบของเรา ในขั้นแรกให้เราเติมน้ำ
Got something, something, something
จากนั้นใส่น้ำมันและเกลือลงไปในน้ำเล็กน้อย นำเส้นใส่ลงไปและต้มเป็นเวลาเจ็ดนาที
Got something, something, something for you to change your mind.
ตักเส้นออกนำเส้นออกมาพักทิ้งไว้ก่อนนะ
I want you to be mine. I'm lost, lost in the morning light.
ใส่เนยลงไปและผัดกุ้งกับเบคอน
Feeling for you so strong, yeah. I hope that I can show you right. It's not hard, the things you're craving so far.
เมื่อสุกดีแล้วให้นำกุ้งกับเบคอนออกมาพักไว้
I could show you anything to prove you wrong, baby. You got me lost, I'm so gone. This feeling for you's too strong.
จากนั้นเรามาทำซอสกัน ใส่เนยลงไปก่อนให้ทั่วกระทะเลยนะ จากนั้นตามด้วยนม
Think it's so hard. Don't think, just let me show ya.
จากนั้นให้เราใส่ชีสลงไป ตามด้วยมายองเนสตามใจชอบ และตามด้วยโชยุนิดหน่อย จากนั้นคนๆผสมให้เข้ากัน ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือเติมไข่กุ้งลงไป คนๆผสมให้เข้ากัน เราก็จะได้ซอสแล้ว
My all white Chevy. Let's ride this roller
จากนั้นนำเส้นลงไปคลุกกับซอส
Show ya. You can't keep me waiting for this long. It just ain't right. But you kiss me through the
ตามด้วยใส่กุ้งและเบคอนลงไปคลุกให้ทั่ว
you and me tonight. Ooh, what's it gonna be, baby?
เสร็จเรียบร้อย ตักเสิร์ฟ
What's it gonna be, baby? Ooh, what's it gonna be, baby?